ครับผมเป็นไงครับ
ชั่วเลยแหละผมว่า
ครับ สร้างมาเลยครับ
มัน
มันครับ ไอ้จุนว่าไงครับ
ผ่านครับบางนี่ถือว่าผ่านนะครับเราผ่าน
คุณนุ่นว่าไงครับคุณนุ่นครับ
โอเค
คุณนุ่นโอเคครับ
ลักษณะการล่างรู้สึกว่าสิผ่านนะครับ
ครับแต่ว่าผมเป็นคนนั่งครับ
ยอดกับผ่านครับ
ครับ
ข้อกันรู้สึกว่าสิดีครับผม
ไกลสองไกล 1.5 ไปโอ้ยสบายใจเลย
ครับบังนี่เป็นบังของปีซีครับ ศิลป์อีสานครับ เป็นบังแห่งเกียรติยศครับบังสุดท้ายครับแห่งปีครับ 2554 ครับงานรับน้องครับ รับน้องเอกดุริยางคศิลป์พื้นบ้านประจำปีการศึกษา 2554 ครับผม มัดหางตกแต่งหางครับ ช่างแปดกำลังตกแต่งหางครับ เด็กดองเป็นลูกมือครับ จันนัดโล่ซอยพยุงครับ คุณลุนหางาใหม่ครับ เพื่อสีเป็นหมอนครับ
ลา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 โอ้ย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 อย่าประเด็นนั้นนั่นนั่นนั่น
เอาดีเด้อแปดเด้อ มัดแน่นไหนเด้อทำเลย
ไทย
ทางต่างทางโน้น
ทางนี้ครับ
เบิ่งอยู่แล้ว
มันรถถึงอนาคต คาเทมโมเมนติ
ถ้านำรถไปพาไปก็ได้
มันเป็นคาเทมเหรอ
เมื่อเจอปัญหา หมดปัญญานั่งอุลาวันไหวพยุงหัวใจอันที่สมเหลือที่ หมดหวังมาเป็นกะหรี่เอา มาดูดบุหรี่เดี๋ยวมันวางเลยก่อน เออ ได้ยังมาว่นไอ้เด้อไอ้เสียเงิน โอ้ยตามกันนะ
เราแห่งมาเด็กหน่อยเด้อดักเด็กหน่อยปิด
หยุด เอาละเอ้ย
เอ้ยมึงใหญ่ทุกคนหลุดนะมึงหักหลาย
เอาอันนี้มาเต็มสูบ
ตาเหลี่ยมม่วง
สกายแบกสกายเขาจุดบังว่าหันบังแรกเนาะ กูเราว่ามันงามป้าทุกกูเห็นงามแทนนะบังที่สอง กูหายไปกูจูดก้อนก็น่านะเสียซ้ำผีกินกู
สรุปว่าเสียแล้ว
เสีย
แปดไม่ต้องจอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าปาก
พอแล้วแปดพอแล้วพอแล้ว
พัน
เอาพันพอแล้ว
ได้อยู่
อ๋อตี
ถ้ามันไปสูงจะไปเลี้ยวหามันไปหาโลด จะไปเลี้ยวมันเก็บเอ็นข้อ หายไปโลดไปหรอกหายกันได้200นึงเนาะ ก็ได้หายแต่150พื้นไหนวะ หายแต่150เออไม่ดอก
ไหม
แปดแปดขี่ฟ้ามาแล้วขี่ฟ้ามาแล้วขอบจุด
นี่
เร็วๆฝ่ามันหาย
เห็นแต่คนมา
หายไปเลยหายไปเลย
เอาอะไรมา
รีบ มาเมาเด้บัด
ทีน่าเอาอะไรคุณเองมาเด้อเจ้าเอาอะไร เอาดิเอาดิ อุดหนุนเลยบ่เอฟเนี่ยถ้าเป็นสปอนเซอร์ของไฟนะ
พร้อมแล้วเอา
เอาหาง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 ยังอยู่
พร้อมไปครับพร้อมไป
นาฬิกาทุกคน
กรรมการพร้อม
นาฬิกาจับทุกคน
กรรมการพร้อมเชิญจุดพร้อมเอา5 4 3 2 1ไป
เอาแม่
เอาไม่สั่น
เป็นล่าง
โอ้เสร็จแล้วรอกินโดนยิง
3 2 1
กี่ไปโดนทำ
อยู่เลยอยู่เลย
แบตเมิด1 2 3ไป
ต่อว่าเขาถอยออกถอยก่อนถอยออกก่อนถอยออกก่อนจะพอจับถอยออกไปเลย
เด็กมันอยู่ใต้ฐานคนนี้บอกว่าเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเงียบกันครับเงียบกันครับ
มึงไงเงียบ เล่นกันเงียบ
ไปยกกันเลย
กรรมการเช็คบังไฟเช็คใหม่ดิผมไม่ได้
เนี่ยว่าของของ
ได้ตอบครับ โอ้ยของแม่มันขาดดีครับ
ออกไปทางเพิ่น
โอ้ย
ว่าออกไปทางเพิ่น
เป็นว่าแม่ อีหาม แตกสาว
เลยจุดกระนวนจีวรพระบ่ ผ่านไปแล้วครับ
ไอ้ว่าน้ำมันไฟบัง
ไปแล้ว
น้ำไฟเลยเมามาหัน
เอาว่าต้องห่วงดอกเฮ้ยอสุรไหลตายเพราะหน้าลีงาม
ปีหน้าสร้างบัวตองอย่าบังไฟ8 ล้านแล้วมาแข่ง
ต่อไหมต่อไหม
ว่าสั่น
ต่อมาแล้วฝ่ายสนับสนุนจาก ตัว
ทีมงานบ้านเฉียบเดี๋ยว
มันสิล้มหัวมันบ่ล่ะ
เฉียบนครบันเทิงเฉียบเว้ย
ทีมงานขอนแก่นสนับสนุนต่อ
หมอลำบัวตองก็สนับสนุนเลย หมอลำดังหมอลำยุคของเราตัวมือ
แล้ว
ยันวันหามันอยู่ห้องไหน มานำกู
ตั้งวงปีนี้แต่กาว่าสิงปีหน้านี่แหละ
กินว่า
เอาเรื่อยปีเดียวนี่แหละ
เงียบเงียบเงียบมันรุ่นรุ่น
คน200คนขาบังไฟบังเดียวเนาะ สำคัญบังไอ้จูดไปพ่อ
แกคนสำคัญนี่มือนี่
มันอยู่ฐานนี้ก็ลังหนีหมดเลย
ที่คือว่าพ่อที่เดียวนี่
3 นาทีเออ3 นาที
3 นาทีพอ
จุดไปว่าพ่อที่กับเสียวนี่
2 นาที50เก่า
ได้
ไม่ไอ้
ได้ตัวได้ตัวเนาะได้ตัว
มาอยู่
ว่าตกคณิตตัวนี้
เดี๋ยวตัวเลยจะมาเรียนดนตรี
เดี๋ยว
เฮ้ย
เรียนดนตรีไว้
1 2 3 สบาย
อยู่
ไปแล้วไปแล้ว
ลงแล้ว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 
หลุดไปเกี่ยว
ลงแล้ว
เกี่ยวไปเกี่ยวแล้ว
ไปเลยเห็นแล้วไปเลย
แป๊บแป๊บไม่เสียบเลยท่าน
ไปเลยไปเลย
มันมาเสียบครับมันมาเสียบ
มันได้แล้ว
มันลอง มือขวาแล้วครับเอามือขวาแล้วปั๊บ
เงียบดิ เงียบดิ
ปะ
หักแล้ว
หักแล้ว
ไปหักน้ำขามาขาดเด้อน้ำมาขาดเด้อขาดมาขาดดิ